สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในยูเครนแบบเข้าใจง่ายๆกันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ความสูญเสียของกองทัพรัสเซียกันก่อนโดยเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียกำลังพลไปประมาณ 1,030 นายก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างเช่นรถถังพวกเขาสูญเสียไป 8 คันรถหุ้มเกราะ 5 คันปืนใหญ่สนาม 42 กระบอกและระบบจรวดหลายลำกล้องอีก1ระบบครับนับได้ว่ายูเครนนั้นมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในการทำลายปืนใหญ่สนามของรัสเซีย อย่างที่เรารู้กันนะครับในช่วงของต้นสงครามกองทัพรัสเซียนั้นมีความสามารถในการยิงปืนใหญ่สนามหรือว่าปืนคอรวมกันมากกว่ายูเครนถึง 10 ต่อ 1 ก็คือเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ 60,000 ถึง 90,000 นัดต่อวันแต่ว่าในปัจจุบันการยิงปืนใหญ่หรือว่าปืนคกของรัสเซียจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 14,000 นัดต่อวันโดยกว่า 45% ของกระสุนเหล่านี้ได้นำเข้าจากเกาหลีเหนือซึ่งมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีนักเพราะกระสุนส่วนใหญ่เป็นของเก่าสมัยสงครามเย็น ส่วนในฝั่งของยูเครนเราพบว่ายูเครนยิงกระสุนปืนใหญ่พร้อมทั้งปืนคกราวๆ 6,000 นัดถึง 10,000 นัดต่อวันแล้วแต่สถานการณ์ซึ่งนับได้ว่าช่องว่างของทั้งสองฝ่ายในปัจจุบันนี้ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับทำให้สถานการณ์การรบในปัจจุบันเราพบว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีความคืบหน้าในการรุกน้อยลงเรื่อยๆต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ในเขตครูซกันต่อในที่สุดนั้นกองทัพรัสเซียก็ได้ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่ามีทหารเกาหลีเหนือเข้ามาช่วยรบโดยเฉพาะแนวรบที่เขตครูซแม้ว่ากองทัพเกาหลีเหนือจะมีปฏิบัติการที่ล้มเหลวหลายครั้งแต่ว่าเกาซิมอฟนั้นก็ได้ออกมายกย่องทหารเกาหลีเหนือว่ามีส่วนสำคัญที่ช่วยกองทัพรัสเซียผลักไล่ทหารยูเครนออกจากเขตครูซได้ทั้งหมดส่วนบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียได้ออกมายกย่องทหารเกาหลีเหนือว่าพวกเขามีคุณสมบัติทางทหารที่แท้จริงทหารเกาหลีเหนือเป็นทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์ในการรบสมัยใหม่ที่เข้าใจวิธีการต่อสู้กับศัตรูที่มีอาวุธและอุปกรณ์จากตะวันตกต่อมาคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือประกาศจะสร้างอนุสาวรีย์ใหม่ในกรุงเปียงยางเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของทหารเหล่านี้ ซึ่งจากรายงานที่ผ่านมาเราพบว่าเกาหลีเหนือนั้นได้ส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบราวๆ 12,000 นายถึง 14,000 นายจนถึงปัจจุบันในช่วงแรกพบว่าทหารของเกาหลีเหนือสูญเสียเป็นจำนวนมากเพราะว่าใช้ยุทธวิธีการรบแบบคลื่นมนุษย์โดยที่ไม่มีรถถังยานเกราะคอยสนับสนุนพวกเขาเดินเท้าข้ามทุ่งโล่งจำนวนมากและถูกโดรนแบบ FPV ของยูเครนเข้าเล่นงานทำให้ในช่วงแรกของการเข้าร่วมต่อสู้ ฐานของเกาหลีเหนือก็สูญเสียไปราวๆ 3,000 ถึง 4,000 นาย แต่ว่าในช่วงหลังเกาหลีเหนือก็ได้ส่งทหารมาเพิ่มจำนวน 3,000 นายครับ อย่างไรก็ตามแม้ทางฝั่งของรัสเซียจะได้ออกมากล่าวว่าสามารถขับไล่ทหารของยูเครนออกจากเขตครูซได้อย่างสมบูรณ์ แต่ทางฝั่งของยูเครนนั้นได้ยืนยันว่าการสู้รบยังคงดำเนินการอยู่ในเขตครูซพร้อมโชว์ผลงานของทหารจากกองพลที่ 95 ที่สามารถทำลายยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้หลายคัน ซึ่งความเสียหายของทางฝั่งรัสเซียก็ตามภาพเลยครับ ยานเกราะของรัสเซียก็ถูกทำลายไปหลายคันจริงๆครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบในพื้นที่ของยูเครนกันบ้าง ซึ่งในพื้นที่ของโดเนตพบว่ายูเครนสามารถทำลายรถถัง ยานเกราะ และรถขนส่งทางการทหารของรัสเซียได้จำนวนหลายคัน ทั้งนี้ทางการของยูเครนก็ได้ใช้ยุทธวิธีการรบโดยการส่งโดรนสอดแนมคอยค้นหาตำแหน่งของรัสเซีย และส่งโดรนแบบ FPV เข้าโจมตีอย่างแม่นยำ พร้อมกันนี้ก็มีการใช้งานปืนใหญ่สนาม คอยปั่นป่วนแนวหลังของรัสเซียอีกด้วยทำให้กองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียอย่างหนัก ส่วนทางฝั่งของยูเครนก็สามารถถนอมกำลังพลของตนเองได้ดีครับ เพราะว่ายูเครนเป็นฝ่ายตั้งรับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ฝ่ายบุกนั้นจะต้องสูญเสียมากกว่า ส่วนยูเครนก็รบในบ้านทำให้ระบบโลจิสติกนั้นดีกว่ากองทัพรัสเซียอย่างแน่นอน ยิ่งกองทัพรัสเซียไม่สามารถครองน่านฟ้าของยูเครนได้ 100% ตั้งแต่ในช่วงของต้นสงครามจนถึงปัจจุบัน สิ่งนี้จะทำให้การรุกไปข้างหน้าของกองทัพรัสเซียต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนัก เพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นพึ่งพากำลังรบทางบกมากเกินไปครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูผลงานของทหารยูเครนในแนวรบซาปอริเซียกันบ้าง ซึ่งโดรนตรวจการของยูเครนก็สามารถค้นพบตำแหน่งที่ซ่อนอาวุธและวัตถุระเบิดของกองทัพรัสเซียในแนวหน้าได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กำหนดพิกัดดังกล่าว ส่งไปให้เครื่องบินรบแบบมิก 29 ของยูเครนเข้าโจมตีเป้าหมายเหล่านี้ ด้วยระเบิดร่อนแบบ GBU-39 Small Diameter Bomb ซึ่งผลการโจมตีนั้นต้องบอกว่าแม่นยำมากครับ เข้าเป้าทุกดอก โดยระยะการโจมตีของอาวุธชนิดนี้ ก็จะอยู่ที่ราวๆ 100 กิโลเมตร แต่ว่าการใช้งานจริงอาจจะสั้นกว่านั้น ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและความเสี่ยง ก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจสำหรับยูเครนเลยครับ ส่วนข่าวสุดท้ายของวันนี้ก็ดูเหมือนว่ากองทัพรัสเซียจะพอใจกับยุทธวิธีการใช้งานสิ่งมอเตอร์ไซค์ในการรบมากเลยล่ะครับ เพราะว่ามีการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ เพื่อที่จะนำพาทหารของรัสเซียเข้าสู่สนามรบ อย่างไรก็ตามล่าสุดก็พบว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้รถโรงเรียน เอามาลำเลียงทหารเข้าสู่สนามรบอีกด้วย ซึ่งก็ทำให้ตกเป็นเป้าการโจมตีของยูเครนอย่างง่ายดายครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ